เรื่องทานของคนเข็นใจ ตอนที่ 1 โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ ความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดน้อง ผู้มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมสายทานศรัทธาร่วมขบวนบุญ ในครั้งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ในฐานะ ตัวแทนของคณะสงฆ์ที่นี่ ตัวแทนของพระสงฆ์ทั้งหมดที่มีในโลก เพราะว่าการที่ท่านทั้งหลายถวาย ทำบุญวันนี้เป็นสังฆทาน เพื่อจะสร้างสังฆารามอารามแห่งหมู่สงฆ์ซื้อที่ดินครั้งนี้ ถือว่าเป็นการสร้างแก่พระสงฆ์แก่พระศาสนาทั้งโลก อาตมาเป็นตัวแทนทั้งของหมู่คณะและก็เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ที่มีอยู่ในโลกในทิศทั้งสี่ ขอถือโอกาสนี้กล่าวอนุโมทนาเป็นภาคภาษาไทย เพื่อเราทั้งหลายจะได้เกิดความเข้าอกเข้าใจได้บุญด้วยได้กุศลด้วย เชิญท่านทั้งหลายที่พนมมืออยู่วางมือเสียวางมือลงในตัก นั่งให้สบายสบาย อย่าให้มันเกิดอาการเครียดอย่าให้ร่างกายตึงเครียด ให้จิตใจนี่ก็ผ่อนคลายร่างกายก็ไม่ให้มันเครียด ทำใจเย็นๆให้ใจเป็นบุญตั้งอกตั้งใจฟัง อยากจะทำความเข้าใจก่อนสักเล็กน้อยเพื่อท่านทั้งหลายจะได้กุศล ส่วนบุญนั้น พี่น้องได้บุญ ได้มาตั้งแต่ หลายวันนะ บุญได้ก่อนกุศล กุศลไม่แน่บางทีอาจจะไม่ได้เลย เพราะว่าบุญกับกุศลนี่ไม่ใช่อันเดียวกันนะ ชื่อมันคล้องจองกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกฝาแฝด บุญ ถ้าจะถามว่าบุญนี่คืออะไรนะ อาจจะหาคำตอบยากถ้าไม่มีกุศล กุศลนั้นมาจากภาษาบาลีว่ากุสโลภาวะ แปลว่าความฉลาดความเข้าใจ ข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าว บุญนั้นว่าโดยสภาพสภาวะ แปลว่าความบริสุทธิ์ใจความเบิกบานใจความเอิบอิ่มใจความดีใจ ดีใจเป็นบุญ แต่ใจดี ต่างหากนะ บางคนดีใจอาจจะใจยังไม่ดีก็ได้ แต่ถ้าใจดี นี่มันจะเป็นกุศล ถ้าดีใจเป็นได้เพียงบุญ คนเราเกิดมาเนี่ยเคยดีใจกันเคยหัวเราะ และก็เคยร้องไห้เคยเสียใจ ดีใจเกิดขึ้นเสียใจก็หยุดไว้ก่อนพอเสียใจเกิดขึ้นดีใจก็ตายไป ความดีใจนั้นจะเป็นบุญ แต่ถ้าใจดีใจประกอบไปด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา อยู่ทุกเมื่อนั้นเป็นกุศล เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเป็นห่วงในเรื่องนี้กลัวจะสับสน ก็ขอทำความเข้าใจเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ที่แสวงบุญนี่ท่านได้บุญอาตมาบอกว่าได้บุญ ได้บุญตั้งแต่เมื่อวานได้บุญตั้งแต่เริ่มคิด พ่อใหญ่ชื่นและก็หลวงพ่อชัยศรีของเราเนี่ยคงจะได้บุญก่อนเพื่อนคืออาจจะคิดก่อนเพื่อน แล้วจึงไปชวนเพื่อน มันเริ่มที่ใจ เรียกว่ามโนกรรม คือการกระทำของใจ ใจได้คิดดีเสียก่อนแล้วจึงพูดออกมาดีๆเป็นวจีกรรมที่ดีแล้วก็มาสู่กายกรรมสู่การกระทำ สภาพแห่งบุญหมายถึงความบริสุทธิ์ใจความดีใจอิ่มใจเบิกบานใจสบายใจ ทีนี้บุญนั้นว่าด้วยเหตุความหมายฝ่ายเหตุ หมายถึงการ กระทำพูดคิด สิ่งที่ดีที่งามไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นคือเหตุ ที่จะเกิดบุญขึ้นมา ทีนี้ว่าโดยผล แห่งบุญก็คือ ความเป็นสุขความสะดวกความสบายได้ดังอกได้ดังใจไม่มีเวรไม่มีภัยอยู่เย็นเป็นสุขเราเรียกว่าบุญโอ้ยบุญเพิ่นหลาย เพิ่นจึงได้จังสั่นเพิ่นจึงเป็นจังซี่ นี้เรามองส่วนผล ผลส่วนนี้จะเกิดมาได้มันต้องสร้างเหตุ ดังคำกล่าวที่ว่ายาที่สังวปเตพิชังตาที่สังลภเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น การหว่านพืชนั้นเป็นเหตุ ผลแห่งพืชนั้นนะเป็นฝ่ายผล กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง เมื่อบุคคลทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลดี เมื่อบุคคลทำกรรมชั่วก็ย่อมได้ผลชั่ว ทีนี้มันก็จะมีปัญหาสับสนนิดหนึ่งว่า พอทำเหตุปุ๊บก็อยากได้ผลปั๊บ ตรงนี้ใจร้อน <laughs> เมื่อไม่ได้ดังใจก็พานพาโลเข้าไปอีกว่าโอ้มันไม่มีบุญมีอะไร เพราะฉะนั้นบุญนั้นฝ่ายที่เป็นมโนกรรมที่คิดว่าจะมาทำบุญกันนี่มันได้เริ่มขึ้นในใจก่อนแล้วบุญได้แล้ว วันนี้ตื่นขึ้นมาก็พร้อมกับบุญเลย ทุกท่านตื่นขึ้นมาตั้งใจเหลือเกินมาทำอะไรต่ออะไรเตรียมตัวเตรียมใจว่าวันนี้จะเดินทางไปทำบุญ นั้นท่านทั้งหลาย บุญเกิดแล้วได้บุญแล้วส่วนกุศลนี้ยังอยู่ กุศลนั้นแปลว่าความฉลาด กุสโลภาวะเข้าใจข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าว เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่สุดก็คือการจะต้อง ฟัง หาความรู้ความเข้าใจในทางหลักธรรม ท่านไปทำบุญทำทานอะไรก็ตามมากๆถ้าท่านไม่มีโอกาสได้ฟังธรรม ได้รับความรู้ความฉลาดความเข้าใจกลับไป ยังไม่ชื่อว่าท่านได้กุศล ท่านได้เพียงบุญ แต่บุญนั้นส่งไปไม่ไกลนัก ถ้าไม่ได้กุศลบุญจะส่งไปถึงสวรรค์จบแต่ถ้าได้กุศลบุญจะกุศลจะส่งไปไกลจนข้ามล่วงโอคะสงสาร ไตรแปลว่าสาม สิกขา เป็นภาษาบาลี ตรงกับภาษาสันสกฤตว่าศึกษา ภาษาไทยก็ได้มาจากสันสกฤตว่าศึกษา ไตรสิกขาแปลว่าการอบรม ฝึกฝนอบรมสามระดับ ศีล สมาธิ ปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี่รวมแล้วก็คืออริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดนั้นคือตัวพรหมจรรย์คือตัวศาสนาพุทธทั้งหมด ถ้าไม่เข้าใจศีลสมาธิปัญญาไม่เข้าใจอริยมรรคมีองค์แปดก็ไม่เข้าใจศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าเรียกว่าอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคพรหมจริยัง ภิกษุทั้งหลายอริยมรรคมีองค์แปดประการนี้แหละคือตัว พรหมจรรย์ พรหมจรรย์เป็นชื่อของศาสนา คำว่าศาสนามีอยู่ในพระไตรปิฎกไม่ถึง10แห่ง 21,926 หน้า 45 เล่มในพระไตรปิฎก ท่านไปอ่านดูเถิดฉบับเป็นภาษาบาลีล้วนๆคำว่าศาสนังศาสเน มีไม่ถึง10แห่งอาตมาค้นรวมไว้ไม่ถึง10แห่งนอกนั้นท่านใช้คำว่าพรหมจรรย์เวลาได้รับ สาวกตรัสรู้เป็นพระอรหันต์60รูปแรกๆท่านส่งไปประกาศ ท่านก็บอกว่าไปประกาศพรหมจรรย์ไม่ได้บอกว่าไปประกาศศาสนาพรหมจริยังประกาศเสถะเธอจงพากันไปประกาศพรหมจรรย์ทีนี้อะไรคือพรหมจรรย์ก็บอกว่าอริยะ อัฏฐังคิโกมโคพรหมจริยัง คือมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐนี่แหละ คือตัวพรหมจรรย์ ในจำนวนมรรคมีองค์แปดนั้นย่อลงแล้วได้สาม สัมมาทิฏฐิความเข้าใจอย่างถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความดำริ ความครุ่นคิด ตั้งใจปรารถนา อย่างถูกต้อง นี้เป็นส่วนของปัญญาสิกขา ต่อมาก็มีสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว เลี้ยงชีวิตชอบกระทำการงานชอบพูดจาชอบสามอันนี้ ก็มาเป็น ศีลสิกขา เหลือนั้นอีกสัมมาสติสัมมาสมาธิก็มาเป็นจิตสิกขาหรือว่าสมาธิสิกขารวมกันเป็น8เสร็จแล้ววิทยาลัยไตรสิกขาก็แปลว่า สถานที่ห่วงหาอาลัยห่วงใยผูกพัน อยู่ในความรู้ความเข้าใจในอริยมรรคมีองค์8ในไตรสิกขาในศาสนาของพระพุทธเจ้า พี่น้องทั้งหลาย เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ปัจจุบันนี้สังคมของเรา มีปัญหาอย่าง ลึกซึ้งรุนแรง แหลมคมแล้วก็เข้มข้น จนเกินกว่าสติปัญญาระดับ พวกเราธรรมดาที่จะเข้าใจได้ทะลุปุโป่ง ปัญหาแม้แต่ความ ปลอดภัย ในชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่ ก็หาโอกาสปลอดภัยที่จะเกิดมาเป็นคนได้ยากอาจจะถูกฆ่าตายตั้งแต่อยู่ในท้องด้วยน้ำมือของแม่ ทั้งหมดนั้นเพราะโลกขาดแคลนศีลธรรม ขาดแคลนไตรสิกขาขาดแคลนอริยมรรค พระพุทธเจ้าจึงบอกว่ามาตลิปุตตัมหิติโพอาคาโต แม่จะเพ่งจ้องฆ่าลูกได้อย่างรุนแรง ลูกทั้งหลายก็จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ พ่อแม่จะฆ่าลูกเพราะขาดแคลนศีลธรรมนี้รุนแรงมาก โลกปัจจุบันนี้จึงเป็นโลกที่เต็มไปด้วยปัญหานานาประการ การที่เราทั้งหลายได้เจียดส่วนเฟ้อส่วนเกินที่มีอยู่ ส่วน ไม่ถึงกับเดือดร้อนมาร่วมกัน กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์หล่อเลี้ยงธรรม จรรโลงโลกพดุงธรรม หล่อเลี้ยงธรรม หล่อเลี้ยงธรรมพดุงคุณภาพของมนุษย์ ให้มนุษย์มีคุณภาพมีศีลมีธรรมอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกนั้นพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเป็นการ กระทำตนเองที่ชนะโลกทั้งสอง การที่ท่านทั้งหลายได้เอาทรัพย์สมบัติมารวมกันวันนี้ 20,160 บาท มันอาจจะน้อยสำหรับเศรษฐี แต่มันมากที่จะประมาณค่าไม่ได้สำหรับพวกเราพระพุทธเจ้ากล่าวว่าการให้ทานของคนเข็นใจ แต่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธา มีค่าอันมหาศาลนับประมาณไม่ได้นัตถิจิตตังปสันนัมหิอปกานามัทขินา เมื่อจิตใจเขาเลื่อมใสแล้วบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยไม่มี แต่เศรษฐีที่ให้ทานมากๆตนเองมีความเลื่อมใสน้อยแม้จะให้มากคุณค่ามันก็น้อย ดังที่อาตมากล่าวว่าเงิน200,000เนี่ยท่านมาไม่ได้ ท่านฝากมาเหมือนกับเงินบาท2 บาทพวกเราฝากคนอื่นไป มันไม่มีค่าในใจเท่ากับเงินเล็กๆน้อยๆของคนเข็นใจอันนี้จะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเอาไปคิด มันจะมีค่ามากในการมาทำบุญของเราในวันนี้ อาตมา มักจะพูดบ่อยๆว่าทรัพย์คนดีแม้มีน้อยพลอยได้พึ่ง เมื่อน้ำบึงน้ำบ่อพออาศัย ทรัพย์คนชั่วแม้มีมากก็เป็นพิษอยู่ภายใน กินไม่ได้เหมือนน้ำสมุทรสุดจะเค็ม น้ำในมหาสมุทรมาก แต่ไม่สามารถเอามาดื่มกินได้ น้ำในบึงในบ่อเล็กๆในรอยควายยามหิว กลางทุ่ง เป็นแนวใด กินได้นะในรอยควาย น้ำในมหาสมุทรในทะเลมันเค็ม ทรัพย์นั้นเป็นเพียงเครื่องมือเป็นเพียงอุปกรณ์ ทรัพย์ยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางของชีวิต ชีวิตไม่ใช่ดิ้นรนมาเพียงเพื่อจะมาหยุดอยู่ที่ทรัพย์ ทรัพย์จะเป็นเพียงอุปกรณ์เป็นเพียงเครื่องมือเอื้ออำนวยความสะดวก สะดวกในการทำชั่วก็ได้ สะดวกในการทำดีก็ได้ ทรัพย์คนชั่วจะเอื้ออำนวยในการทำชั่วขยายตัวความชั่ว ทรัพย์คนชั่วมีมากจะทำลายคุณค่าของความเป็นมนุษย์ในตัวเขาเอง เขามีทรัพย์มากเขาจะดูถูกมนุษย์ทั้งหลาย เหมือนไม่ใช่คน เขาจะทำอย่างไรกับคนไหนก็ได้จ้างไปฆ่าคนก็ได้ อันนั้นเรียกว่าทรัพย์คนชั่วเป็นพิษอยู่ภายในกินไม่ได้เหมือนน้ำสมุทรสุดจะเค็ม ส่วนทรัพย์คนดีแม้มีน้อยพลอยได้พึ่ง เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือเพื่อเข้าถึงสิ่งที่ดีที่งามเพื่อกระทำสิ่งที่ดีที่งาม เป็นอุปกรณ์จะนำคนนั้นไปถึงคุณค่าอันสูงส่งของมนุษย์ เมื่อกี้ท่านอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีเราก็ฟังไม่รู้ซึ่งจะต้องแปล คนเราเกิดมาในโลกเนี่ยมีความปรารถนาในโลกก็เหมือนกันหนึ่งอยากรวย สองอยากสวยงาม มีอยู่บ่ผู้อยากขี้ไล่นี่ ทำบุญย่ำใดสาธุเด้ออยากให้ผู้ใดขี้ไล่เกินผู้ขาเด้อได้ที่หนึ่งในการขี้ไล่มีอยู่บ่ มีแต่คนอยากสวย นอกจากอยากสวยอยากรวยแล้วก็อยากมีเสียงดีๆขันร้องเพลงขึ้นให้คนฟังเฮาผู้เดียวอ๋อละเนาะขึ้นไกลเขาหูตั้งขึ้นหลดแล้วฉัน เสียงก็อยากจะดีรูปก็อยากจะสวยร่ำรวยก็อยากจะร่ำรวย นอกจากรูปสวยแล้วก็ยังอยากจะมีผิวพรรณดี เมาได้แหล่ๆกำๆภาวะ ตรงนี้ นอกจากนั้นก็อยากจะ มีหน้ามีตาอยากจะเป็นใหญ่ไปไหนให้เป็นใหญ่ สุโรโหติทิสัมปติไปสู่ทิศาภาคใดๆให้ได้เป็นใหญ่เป็นผู้แกล้วกล้าในทิศไปไหนมีคนรู้จัก สมัครผู้แทนให้มีคนเลือก ได้เป็นเจ้าเป็นนายเขา ทั้งหมดเนี่ยเป็นความปรารถนาในโลกมนุษย์พระท่านสวดเมื่อกี้ว่าสุวรรณตาสุสรตาสุสันทานังสุรูปตาอธิปัจจังปริวาโรสพเมเตนลปติจักเป็นเพิ่นเบาอีหยังบ่ฮู้จักนำพอนำกันเบิดหมู่นี่ครบๆเนี่ยเมื่อกี้นี่ สุวรรณตาความเป็นผู้มีผิวพรรณดี สุสรตาซุ้มเสียงไพเราะ สุสันฐานังรูปทรงงดงามสุรูปตามีรูปสวย อธิปัจจังได้เป็นใหญ่ปริวาโรมีบริวารมากสัพพเมเตนะลภติ ได้ย้อนบุญมันว่า เขาบอกภาษาเฮาว่าทั้งหมดหันได้ย้อนบุญนั่นส่วนผลมันสัพพเมเตนะลภติได้ย้อนบุญ คือแก้วองค์หายละว่ารูคนอยมีชิบคนดีบัจจุคนดีย้อนบุญละว่า ขน้อยเชื่อว่าบุญนี่มีอีหลีมีแท้ๆเราตายไปแล้ว แก้วหาย นั่นแหละภาษาบาลีว่าสัพพเมเตนะลภติได้เพราะบุญ ได้ย้อนบุญหลังจากนั้นท่านก็ไล่ต่อไปเอง ปเทสรัสสังอิสริยังจักวัตติสุขังปิยังเทวราชัมปิทิเพสุสัพพเมเตนะรภติ ได้เป็นใหญ่ในประเทศชาติคือพระเจ้าแผ่นดินหรือนายกรัฐมนตรีประเทศรัสสัง อิสริยัง จักรวัตติได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองโลก เทวรัชชัมปิทิเพสุ ได้เป็นใหญ่แก่หมู่มวลเทพพยดาทั้งหลายที่ครองราชสมบัติอันเป็นทิพย์สัพพเมเตนะลภติก็ได้ย้อนบุญอีกหันก็ได้เพิ่นว่า มันบ่แปลมันก็เลยบ่โหมันเป็นภาษาเฮานั่น ต่อมาก็มาถึงคำว่า มนุสสิกาจะสัมปติเทวโลเกจยาลติยาจะนิพพานสัมปติสัพพเมเตนะรภติ มนุษย์สมบัติที่ท่านปรารถนา อะไรเล่าในโลกที่สุดปรารถนาในโลกมนุษย์เนี่ย สวรรค์สมบัติที่ท่านปรารถนายิ่งใหญ่กว่าปวงเทพนิพพานสมบัติถึงที่สุด สัพพเมเตนะรภติได้ย้อนบุญหันก็ได้ว่าซั่น คำแปลภาษาลาวเขาว่าได้ย้อนบุญ แม่นความองหายดีแท้ๆดีย้อนบุญ เราว่า อาตมาจำคำนี้จำองค์หายแกตายไปแล้ว แกบอกว่าประเทศเวียดนามเป็นตกเป็นเมืองขึ้นตอนรบกับฝรั่งเศส แกบอกว่าเขาไล่จับทหารไล่จับคนไปเป็นทหารแก้วก็เชเอาไปเป็นทหารแก้ว ไปรบกับฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ไล่จับเอาไปเป็นทหารฝรั่งเศสแล้วมา บ่พากันอยู่ หนี ย่างมานำดงน้ำปลาชิบ8 มือหอด ชวันเขตหอดทาแขก เดินมาจากเมืองยวน18 วันแกบอก มาถึง ฝั่งแม่น้ำโขงข้ามประเทศไทย บ่มีหยังมาหอดประเทศไทยมีแต่โตหล่อนจอด เสร็จแล้วทำอย่างไร รับจ้างหาบของ กระบุงหูฉี่ฉายนะมา ใช้คางละหาชิบหมื่นแล้วก็ตั้งแต่ตั้งข้าวสารขึ้นไปหอดหัวไม่คานผลอีกเต็ม ยาง เมืองชกลอากาศวานอนอากาศปานรถชิบหล่อละมารับจ้างหาบได้หัน ความทุกข์ของเรานะ ต่อมามีลูกมีเมียขน้อยเฮ็ดผาปา เฮ็ดกองบุญชิบเก่ากองละวะ กฐินนี่ก็เป็นชาวกองแล้วละวะ ลูกขน้อยมีเท่าได้ดีบัดดีหย่อนบุญนะ บุญนี่มีอีหลีมีเถะบ่ทันได้ตายก็มีแล้ว แก้วหายให้เราตายไปแล้ว ถูกกันก็อาตมาเห็นกันไม่ได้ เห็นกันเป็นอันว่าถูกกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่อาตมาเป็นโยม แกมาทำสวนอ้อยขายไม่รู้ถูกชะตากันยังไง หาบอ้อยมาขายมาเห็นอาตมาเนี่ยแกไม่ให้ซื้อหรอกเอาไปกินโหลดอาจารย์ หมวยยังมาเอิ้นอาจารย์หน้าเป็นโยมคือกันมาอาจารย์โหลดหน้าเดียวนี่ว่าฉันเว้าเนี่ยไหนมามันเป็นตะฟังบัดละวะ เป็นอาจารย์ข่อยโหลดเจ้าหันละวะ ตอนแล้วอาตมาก็บวชแกก็ยังถือเป็นอาจารย์ แม่ลูกเต้าแกรวยหมดอยู่เมืองสกล ลูกเปิดร้านอาหารต้นไผ่หรืออะไรนี่ไปกินโหลด เงินลูกชายขน่อยเนี่ยจะง่ายมันจะไปกินโหลดจังได๋ปะ อันนี้เล่าให้ฟัง หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าบุญเนี่ย พวกเรามองในแง่ผลเราก็จะเห็น ทีนี้อาตมาอยากจะบอกว่าแม้จะเป็นจำนวนน้อยแต่มันเป็นทรัพย์ของคนดี เราทั้งหลายเก็บหอมรอมริบมาด้วยความบริสุทธิ์ซื่อตรงไม่ได้เบียดเบียนผู้ใด มาทำบุญมาทำทานเนี่ยมาด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีใครบังคับมาด้วยความเลื่อมใส ท่านจงคิดว่าทรัพย์ของท่านมีคุณค่ามาก การให้ทานของคนเข็นใจเมื่อให้ด้วยความเลื่อมใสยิ่งแล้วหาประมาณค่าไม่ได้ ในสมัยพุทธเจ้ามีคนประหลาดคนหนึ่งขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งเป็นลูก เป็นโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน ชื่อว่าอนุรุทธะ ช่วงหลังมาได้บวชเป็นญาติกับพระพุทธเจ้า บวชมาแล้วเป็นผู้มีตาทิพย์ มองออกไปเห็นโลกทั้งหลายเนี่ยในสุริยจักรวาลเป็นพันโลกธาตุด้วยตาอันเป็นทิพย์เหมือนดูมะขามป้อมในฝ่ามือ ตอนเด็กๆเนี่ย ไปเล่นกับเพื่อน ก็จะมีพี่เลี้ยงเพราะว่าเป็นโอรสของพระเจ้าแผ่นดินเป็นกุมารน้อยๆไปเล่นกับเพื่อน ไปเล่นการพนันเล่นเอาขนมกันตามภาษาเด็ก แพ้สู้เขาไม่ได้ ก็บอกพี่เลี้ยงไปเอาขนมมาเราแพ้เขาแล้วเล่นสกากันเล่นสบ้ากัน เล่นหมากเล่นทอยกองกันเล่นยอดล้มกัน เล่นแพ้ตลอด บอกไปเอาขนมมาแพ้แล้วเอามาเท่าไหร่หมด มันแพ้เขา สุดท้ายขนมในครัว ในห้องเครื่องวังหลวงหนุนหมด บอกไปเอาอีก แม่ก็เลยบอกพี่เลี้ยงบอกว่าขนมไม่มี ขนมไม่มีไม่มีอีกแล้ว พี่เลี้ยงก็ไปบอก กับอนุรุทธกุมารว่า พระลูกเจ้า ขนมไม่มี บอกพระแม่เจ้าบอกว่าขนมไม่มี อนุรุทธกุมารบอกว่าไปเอาขนมไม่มีนั่นแหละมา เกิดมาไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มี บ้า มันสัวปานนี่ตัวลูกกูบ่หูจักหอดบ่มีว่าซั่น ไม่รู้จักคำว่าไม่มีเพราะเราเอาใจเกินไปหรืออย่างไร จำเราจะสอนให้ลูกเราได้รู้จักคำว่าไม่มี ก็เลยเอาหม้อเปล่าๆเนี่ยเอาฝาครอบบ่มีหยังอยู่ในนี่ ไปนี่แหละขนมไม่มี เจ้ากุมารอนุรุทธกุมารได้หม้อแล้วก็จะเอาไปให้เขาเล่นแพ้เขา ก็ไปเปิดหม้อขนมขึ้น ขนมเต็มหม้อ หอมกุ้มเลย อ๋อคือหอมเทเวไปฉันขนมบ่มีนี่คือหอมกุ้มหมูหนอไปฉัน ขอกินดูหน่อยก่อนที่จะใช้เขาเนี่ยเอามากิน กินแล้วมันอร่อยมากเลย เขาเอาขนมนี่ให้คู่พนันเสร็จก็กลับไปบ้านงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปทืบตีนไปตามภาษาเด็กหน่อยไปให้แม่ บอกว่าแม่ไม่รักฉันเลย แอบกินคนเดียวหมดขนมอร่อยเพิ่งจะได้กินวันนี้ขนมไม่มีว่าฉัน ตะกี้จะเอาไว้ใส่จังบ่ปันคอยกินเนี่ยมันแซ่บแท้อันนี้ว่าฉัน แม่วันไหนอ่ะนี่ขนมไม่มีนี่หนูยังถือมาเหลือเนี่ยให้แม่ มันยังไงเราเอาหม้อเปล่าๆไปแล้วขนมมันมีอย่างไร วันหลังมาเนี่ยเจ้าอนุรุทธกุมารเนี่ยไม่ได้ขออะไรขอกินแต่ขนมไม่มี อีแม่ไปท่านคอยอยากขนมบ่มีไปท่านเอาไม่คอยอีกแน่ แม่ว่ามามันจังใดหนอว่าท่าน ก็เอาหม้อเปล่าๆใส่ฝาปิดยื่นให้พอเปิดขึ้นมันมี เรื่องนี้เป็นเหตุอัศจรรย์มาก สุดท้ายท่านก็ได้บวชเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งขี้ข้านเฮ็ดนา พระเจ้าแผ่นดินก็เฮ็ดนาได้ตะกี้ตระกูลพุทธเจ้าตระกูลทำนาลงชื่อว่าสุทโธทนะโคโตทนะคณิโตทนะสุโกทนะไอโอทนะโอทนะน่ะแปลว่าข้าว ข้าวสุก ทีนี้ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้อันนี้เป็นบุญส่วนที่เป็นผล ส่วนที่เป็นเหตุเราไม่สามารถรู้เลยว่าท่านทำบุญอะไรจึงไม่รู้จักคำว่าไม่มี ย้อนหลังไปไกลมากสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่าปทุมตระ ท่านผู้นี้ได้เกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเหมือนพวกเราเนี่ย เมื่อยังมีกิเลสตัณหากระทำบาปบ้างทำบุญบ้างขึ้นสวรรค์บ้างตกนรกบ้างเป็นมนุษย์บ้างเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปตามกรรม แต่ชาตินั้นท่านเกิดเป็นมนุษย์ที่ยากไร้ที่สุดเป็นคนเข็นใจ เมื่อมีความยากไร้ก็ไม่เคยคิดในเรื่องบุญในเรื่องกุศล ที่เกิดมายากจนเนี่ยมันก็จนเพราะไม่มีบุญอยู่แล้ว คนเราสังเกตจนนั้นที่ทำบาปเนี่ยเรามักจะเอาความจนเป็นเครื่องมือ เป็นเงื่อนไขอ้างที่จะทำบาปโอ้ยจะไปทำบุญทำทานได้แนวใดบ่มีอยู่มีกิน จะไปวัดไปว่ามันจะได้กินหยังไทข่อยนี่ เอาความจนมาเป็นเครื่องอ้างวันโกนไม่ละวันพระไม่เว้นกลางค่ำกลางคืนทำบาปทำกรรม ท่านผู้นี้เกิดมาเป็นคนยากไร้สองผัวเมีย รับจ้างเกี่ยวหญ้าขายหญ้าให้เศรษฐีพอได้ซื้อข้าวกินเศรษฐีมีช้างมีม้าเยอะสมัยก่อนเขาไม่มีรถยนต์เขาไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเขาใช้หญ้ามากที่สุดบังเอิญว่ามีเพื่อน เพื่อนเป็นบัณฑิตเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมคนนี้เป็นคนไม่ดูถูกคน เอาง่ายๆว่ามันเป็นธรรมดาของคนเรานะถ้าไปเห็นสิ่งที่ดีที่งามแล้วเนี่ยย่อมคิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงเพื่อน เหมือนอย่างพ่อใหญ่ชื่นเหมือนอย่างทุกๆคนถ้าเห็นว่าอะไรดีงามมันคิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงเพื่อนถ้าว่าสิ่งนี้มันจะดีสิ่งนี้จะเป็นบุญเป็นกุศลคิดถึงอยากจะให้ทุกคนได้บุญด้วย บัณฑิตหนุ่มคนนี้มีเพื่อนกับทุกขตะคนยากไร้คนนี้ วันนั้นพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์บริวารเป็นจำนวนพันเข้ามา อยู่ใน อุทยานใกล้ๆเมืองบัณฑิตคนนี้ก็ขวนขวายบุญ การขวนขวายบุญนี้ก็ได้บุญอีกแบบหนึ่งเรียกว่าเวยาวัจจะไม ไปหาเอิ้นหาส่วนหมู่ทำบุญ คือพญายเซินไปหาส่วนผู้นั้นผู้นี้ได้บุญตั้งแต่ไปชวนนี่เรียกว่าบุญเวยาวัจจะไมกุศลบุญอันเกิดจากการช่วยขวนขวายกิจกรรมอันเป็นบุญเป็นกุศลได้บุญได้นี่ซุ่มไปหาส่วนหมู่นี่ก็ได้ หมอบัณฑิตนี่ก็คิดว่าเราอยากจะให้เพื่อนของเราที่ยากไร้เนี่ยได้บุญบ้าง เขาทุกข์เขายากเขาลำบากตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาไม่มีบุญไม่ได้เคยทำไว้ก่อน ก็เลยไปชวนเพื่อนไปชวนคนอื่นว่าผู้ใดจะเลี้ยงพระบ้างมหาสังฆทานหมู่พร้อมเพียงกันพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยบริวารอรหันต์นี่เป็นพันๆผู้ใดจะเลี้ยง วันนั้นบางคนก็ขอจอง100 องค์ บางคนขอ100 องค์บางคนขอ10 องค์บางคนก็5 องค์บางคนก็50 องค์ แต่ว่าท่านซื่อๆบ่ได้ฟังเทศน์บ่ได้กุศลได้แต่บุญ ยังสิเวียนไปหานรกไว้ๆหันซ้ำ พระพุทธเจ้าว่าเป็นพรหมจรรย์อย่างต่ำ การให้ทานธรรมดาเนี่ย ให้เป็นกือก็ตามถ้าไม่เข้าใจ เวลามะพามให้ทานมากกว่าเราแต่ไม่ได้สนใจที่จะฟังธรรม บัณฑิตคนนี้สงสารเพื่อนผู้ยากไร้ก็เลยไปอ่อย บอกว่าเพื่อนเอ๋ย ชาวบ้านชาวเมืองเขา